โอเคครับก็กลับสู่ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่อยู่ผมแรนซีเอสวันนี้อยู่กันในเกมของ Starbound อี พี ที่ อ่าสี่ครับ อืม อี พี สี่เนาะ นะครับ อี พี ขอโทษ คือมันอาจติดต่อกันเนาะมันเลยพอจำได้บ้าง เดี๋ยวพอลืมพอผ่านพ้นอาทิตย์นี้ไปเดี๋ยวกูก็ลืมไปฮะ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราไม่มีอะไรมากครับ วันนี้แค่จะมา ทำ quest ต่อนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยถามว่าไปดูมาแล้วเหรอ ยัง Tax quest ก็คือต้องการ เพื่อจะเศษชิปนี่หาจากไหนวะ งงเหลือเกิน มันจะต้องมีให้ซื้อไหมก็อะไรสักอย่างเว้ย เพราะว่าไอ้โลกที่เราอยู่กันปัจจุบันน่ะ ไอ้ดาวเนี่ย คือ ผมลองสำรวจใหม่รอบหนึ่งอะ สรุปครับ คือมันคือที่เดียวกันนะ มันเป็นแบบ คือผมสำรวจทั้งโลกแล้วอะ เออ ที่เห็นที่เจอไอ้ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละคือทั้งหมดแล้วครับ คือจะจบละ ก็คือไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วนะจ๊ะ อืม มีแต่ถ้ำที่ไม่ได้ลงครับ ซึ่งถ้าสมมุติไม่มีซื้อจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็ไปหาจากตรงนั้นเอาก็ได้ครับ น่าจะมีอยู่ เนาะ น่าจะมีให้ซื้ออยู่ แล้วก็ คลิปนี้จะพูดเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้อง พูดนั่นแหละ คือมันคึก ตอนนี้คึกมาก แต่ที่จะไม่คึกดะทำทำสิ่งที่เราเงียบได้คือ การที่คอแห้งครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เอาน้ำอยู่ใกล้ๆด้วย ยังไง ไปหยิบน้ำก่อนได้ไหม เออ เดี๋ยวคอแห้งอีก อะไรนะมันบอกให้ซื้อ Seven Interface มีปะ ไม่มี Interface Chip ซื้อจากไหน ต้องมีขายแหละวะ ไม่มีเป็นไปไม่ได้เว้ย เพราะว่ากูไม่รู้จะทำยังไงละอีอันเนี้ยจริงๆ Teleport Core ก็ Teleport Exclusive อันนี้เป็น Teleporter Teleport Shop อันนี้มีอะไรขาย เอกเพชร ก๊าซ แล้วก็ ชิปเมนไม่ใช่ อยู่ไหนวะ นี่ไงจริงๆจะไปทำ quest รองก็ได้แหละ แต่ตอนนี้ไม่เอาไม่เอา quest หลักก่อน อยากไปดาวอื่นไม่ใช่หรอก เพราะว่า quest รองส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย My new test bear ก็คือต้องไปหา นั่นอะทำไฟเบอร์หา cotton ซึ่งไอ้ดาวที่กูอยู่นั้น มีอยู่อันเดียว อันนี้ก็ quest หลักเหมือนกันนะ อันเนี้ย แท็ก อันเนี้ยก็คือสิบโกบาเนี่ยแต่ยังทำไม่ได้ไง เพราะว่า ไม่มีแร่แล้วก็ทำอันนี้ ยังไงก็ต้องทำอันนี้ก่อนอะ คือแบบเนี่ยแต่ quest นี้จริงๆแล้วอะ คือแบบไม่กอดมากๆ เหมือนบังคับให้ทำสุดๆ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยมันควรมีปะวะ เออ อันนี้ก็คือ cooldown ลดลง Air Dash ลด cooldown แล้วก็ใช้บนอากาศได้นี่ก็คือ Dash Spin ไหมฮะ น่าจะเป็น spin มั้งอันนี้ก็คือเสกก็คือ double jump เอ้ยมี wall jump เลยเยโด multi jump แล้วก็มี rocket jump เออเดี๋ยวค่อยฝึกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เนี่ย กูควรหาที่ซื้อก่อนไหมนั่นสิ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวไปหานอกรอบเอา <laughs> น่าจะ เออ ขอโทษครับ เออ ขอโทษครับ เพิ่งออกจากห้องน้ำด้วยนะ อันนี้ก็คือ Forge อันนี้ว่าเป็นไอ้นี่เว้ย ที่แบบซื้อของตกแต่งบ้านอะ มันก็จะเหลือร้านนี้ร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้มันอยู่ใน quest ไง เออ เข้าใจปะ ร้านนี้มันก็เปิดไม่ได้ มันเหลือตรงไหนอีกวะ ตรงนี้ก็คือทำเรื่องของยาน ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว ข้างล่างมีอะไร โอเค ทำอะไรก็ได้ที่ทำก่อนอะตอนนี้ เออ มีอะไรทำกูทำหมดอะ ส่วนเรื่องชุดตอนนี้ยัง อ่าไม่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำชุดใหม่ได้ทีหลัง อันนี้อีกอย่างวะ อ๋อ นี่นี่ไงไอ้เนี่ย แบบแบบแบบโอ้ ใจเย็นลูก บอกให้ใจเย็นเย็นใจไหมฮะ ยิง เฮ้ยเชี่ยเชี่ย เดี๋ยวนะ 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 ปืน มีปืนอื่นไหม มีปืนนี้ เดี๋ยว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 อันนี้คืออะไร อันนี้ อัน อันนี้ปืนอะไรวะ ปืนนี่นี่แน่เลย ไอ้พ่นแก๊สอะใช่ปะวะ ใช่ ใช่จริงๆด้วย โอ้ ต้องเอานี่บล็อกแล้วก็ยิงแล้ว อืม นี่แหละ ของดีเมืองนนท์ เฮ้ย โลกกูแตก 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 เอาอย่างปั๊มยาเอา ฟูดฟูด ลืมลืมลืม กูโดดสองจำได้ไหมกูไม่โดดสอง เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่คืองงว่ะเดี๋ยวเฮ้ย จะตายเพราะหนามแทนแล้วนะ ไม่ไง ยาเล็กไหม เออเอานี้มาดีกว่า มันไม่เร็วสะใจแล้วนะ นี่ไงต้องใช้นี้เว้ย สะใจจริงๆ ชอบยังชอบเลยนี่ นี่มันยิงไกลนะแทงระยะไกล ทำหนึ่ง แทงระยะไกล แทงระยะไกลแทงระยะไกล ไม่ไงมา โหแทบแทบหมดหลอดไอ้ แทงระยะไกลเอาเดี๋ยว เอานี้ รวมกันนี่สุดยอดเลย จี่หอย จะว่าจี่หอยเนี่ย อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พอมันยังยิงโดนกูฟะ เควสมันโหดมากครับพี่ นี่ไงกูถามอย่างนี้นี่กูอ่านคลิปดูที่กูไม่มีเป้าหมายอะไรเลยอะ จริงๆ อยู่ดีๆก็อยากอัด ไม่ไง เฮ้ยแต่ก็ว่าของมันเริ่มเข้าที่แล้วนะของดาวเนี่ยเพราะว่าของกูก็พอสู้กับ monster ได้อยู่ เพราะ monster มันไม่โหดขนาดเท่าอีเพนกวินควยนั่นหรอกเออ แต่มันมีปัญหาแค่เรื่องชุดเรื่องอะไรเงี้ยแต่ดาบอะไรพวกนี้มันก็โอเคนะไม่ได้แย่ขนาดนั้น เออ เนี่ยแล้วสรุป <laughs> สรุปไอ้ชิคก็หายจากไหนฮัลโหล ก็คือ got to into the my space find me ห้า and สิบ power go into space คือยังไงวะ ให้กูไป space กูจะไปยังไงวะ ไปยังไง กูจะไปจังไสวะ พี่มึงบอกกูดิเฮีย กูจะไปยังไง ยังยังคงคิดและก็สงสัยอยู่ ตรงนี้ก็ยังอันตรงนี้ก็ปิด อ่า นั่นสิจะไปสเปซยังไงฮัลโหล นี่ล่างสุดแล้วปะวะล่างสุดแล้ว ลองขึ้นมาข้างบนดิเผื่อไปได้ To the space ยังไงวะ The fuck ปิดเนี่ยปิด มึงไม่ต้องเข้าอีเมล คือยังไงอะนี่ friendship ใช่ปะล่ะ อ่าอันนี้เป็นดาว อันนี้คือดาวที่กูอยู่ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะยาไอไอยาวะ the fuck ดาวที่กูอยู่เนี่ยอยู่นี่ อ่ะนี่คือดาวที่กูอยู่ อ่ะนี่คือยานกู อ่ะ และแล้วก็จะไปยังไง อ่ะเขียน N E ไว้ คือ Energy นั่นแหละ กูจะไปยังไง ไม่ใช่ view you shift bookmark กูจะไปได้ไหม กูไปไม่ได้เลย ได้ปะได้เว้ย โอ้ย กดขวา โอเค น่าจะต้องไปหา energy แล้วก็ คือหา energy แล้วก็ไป แบบไปที่ space อะไรอย่างเงี้ย น่าจะนะ กูเดา ซึ่งเดี๋ยวผมเอาอีรถถังฝั่งทนกูลง เพราะว่า มันจะได้เจาะง่ายๆ energy fuel เดี๋ยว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 ยิง โอเค ข้างล่างมี ปุ๊บ ถึงถึงช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก นี่ช่างมันไม่ได้ นี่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  ปุ๊บ โอเค เก็บ เดี๋ยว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 เก็บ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  เก็บเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาทางขึ้นแป๊บ อันหนึ่ง ถ้าสมมติ โอ้ ให้ตายเหอะ น่าจะพอขึ้นได้อยู่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เนี่ยแหละข้อดีของการเอาไอ้นี่มา เฮ้ยเดี๋ยว เห็นอะไรนั่นไหม เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรบางอย่าง ฮะ โดนผีหลอกอย่างนั้นหรือ มึงต้องเป็นคนยังไงวะ มึงเห็นไอ้ปลาหมึกไอ้นั่นมึงแบบมึงเออมึงหลอนได้ด้วยเหรอ นั่นสิ งงเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องรีบขึ้นใช่ไหม เชี่ยแล้วโอเคก็ไปเร็วนี่ไปเร็ว ไม่เข้าใจวะ ไอ้ที่มึงเจอปลาหมึกมามึงไม่เป็นไร พอกูออกไปสูดอากาศข้างนอกแล้วเป็นวัตถุวัตฟ้า นี่น่าจะ ไอ้นี่ได้ ใช่ปะ นี่ไง โอ้หกสิบแปดไอ้ แล้วเก็บได้พันหนึ่ง ให้ตายเหอะ ไปดไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้ก็ไปไม่ได้เชี่ยทำไมไปไม่ได้วะ เอา อันนี้เฟรนชิพ อันนี้ยาเรา ยาเราวนอยู่นี่ ยาเราไปไม่ได้สักอันเลยเหรอ ฮัลโหล อันนี้ อันนี้น่าจะไกลไปโฮ ชิป อ๋อ ยังไม่สำรวจคือต้องไปเองใช่ไหมงั้นเถอะ ไปไปไปลองไปสักหน่อย มีอะไรบ้าง วิวไม่ได้ด้วย เจ๊เอ้ย คุณมาที่ไหน โอ้โหจะท่องอวกาศเลยเหรอเนี่ย ไปต้องเอานี้ลงเท่านั้นด้วย แม่งเอ้ย คือแบบ ถ้ากูรู้เร็วกว่านี้น่าจะยาวอ่ะ น่าจะเล่นนอกรอบได้ยาวๆอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรอะไร What the hell แป๊บนึงแป๊บนึงผมหยุดก่อนเออ ช้ามากอ่ะ เออ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ เฮ้ยยะ อันนี้ อันนี้จอดตรงนี้ก็ได้ ง่ายกว่า จากสภาพ โอเค อันนี้เราน่าจะมาแค่สำรวจได้ อ่า กดเล่นกดเล่นเฮ้ยมีคนมาเยโด มีอะไรให้ทำไหม ของ คือแบบกูต้องเป็นคนอย่างไรไม่เยี่ยมามาแบบ มาด่าคนอื่นแล้วก็มาเอาของเขาแล้วเขาก็ไม่ด่าเลยนะ โคตรโคตรดี แม่งเงย อ๋อกดเองโธ่ ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลุกลงลอง ก็ผมจะปล่อยตรงนี้ได้ไหมได้ได้ได้ คุยอะไร ห้าสิบ ห้าสิบเลยเหรอ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเอามาให้นะพี่ แล้วแม่งคือแบบ ฟุ้ง ไปละ เอาเอา ลืมกด E ไม่เป็นไรเราต้องเล่นแบบ สมจริงไป ข้างบนมีอะไรนั่นสิ ข้างบน ไม่ได้จะคุยอันนี้มีร้านขายโซดายี่สิบบาท โอเค ราคาขายไม่ยี่สิบบาทดีกว่านั้นเยอะ นั้นแม่งราคาขายให้ตายเหอะโคตรแพง เอาไปขายราคาก็ได้เท่าเดิม แต่เวลาซื้อนั้นเนี่ยโคตรแพง คือแบบโกงกินเชี่ย ทำนะข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมีลิฟต์ลิฟต์ไปอะไรวะ อ๋อคือเราต้องรอนี่ใช่ปะ ข้างล่างอันนี้ก็จะมีเตียงนอน เตียงนอน เตียงนอน มีแต่ห้องพักเว้ย เออ กดเล่นเหมือนสนุกแบบนั้นเนี่ย พูดตรง เออเว้ย ไปขึ้นเงี้ยเลย เดี๋ยวละ ไม่ต้องสมจริงสมจริงเลย เกมไม่เอาอะไรมาก กูรู้เดี๋ยวยานกูก็มานั่นไง โอเค น้ำมันกูลดชัวร์ ไม่ลดเว้ย ไม่ลดหรอ สวัสดีน้องเหมียว แป๊บนึง อีเมลไออีเมล มึงออกมา ออกมาเนี้ย เออ มึงอยู่ตรงนั้นไปนะ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือมาแล้ว เดี๋ยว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  ตรงนี้เนี่ยสิ โล ไกลว่ะ ตรงนี้เข้าไป เราต้องไปตรงนี้อยู่แล้วไง เพราะว่าเราต้องไปทำ quest ด้วย อืม ขนาดรอ กว่าจะได้ไปทำ quest ไอ้มัวแต่ทะเลถลาย สุดยอดเลยกู บอกแล้วความออกทะเลเป็นเลิศอยู่แล้ว Let's go อืม ทางนู้นเนาะ ข้างบนคืออะไร โอ้โห กูรู้แล้ว เดี๋ยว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  ไม่ยิงอย่างนานอ่ะ โอ้ โอ้โห เย็ด เค เยอะจังวะ กูรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นกูต้องไป อ่า ทำอัปเกรดตัวของ หุ่นเชื่อกูดีที่สุด งั้นเราก็กลับไปที่แรกก่อน ตรงไหนวะ อันนี้มั้ง เออไป let's go คลิปนี้ยาวปะวะ ไม่รู้ อ้าย เอาหน้าคลิปนี้ไปสำรวจตรงนั้นแล้วกันเนาะ ว่านรกขนาดไหน <laughs> เออเดี๋ยวเช็คก่อนถ้ามันถ้ามันไม่ยาวแต่ผมมาทำเพิ่มทีหลังแล้วกัน แต่ไม่น่าจะทำได้เนาะผมไปฟาร์มนอกรอบแล้วกัน เออคลิปนี้ใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวผมไปดูของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบเอา เออ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง ลง ไม่ไม่อยากกดลงอันนี้สัตว์กดลงอันนี้นี่คือไกลอ่ะ เฮ้ยเราลงอันนี้จริงๆเราลงโดยที่ไปดาวอื่นได้แต่ทำไมกูไม่เอาวะนั่นสิ จริงๆเราไปสำจริงๆเราอ่ะดาวเนี้ยเราต้องลง จริงๆเราไม่ควรดำอันดาวนี้ด้วยเราควรไปดาวอื่นก่อนเพราะว่า เพราะว่าดาวอื่นน่าจะมีอะไรที่ดีกว่า ดาวที่คล้ายๆโลกเรามีอยู่ประมาณสามอันสองอันสามอันรวมไอ้นี่ด้วยอันนี้ด้วย ก็เดี๋ยวผมไปสำรวจให้หมดแล้วก็เจอกันนอกรอบ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ไงสุดท้ายก็เข้าสู่ Starbound ของจริงแล้วเฮีย สำรวจดาวสัสๆอ่ะ <laughs> คือที่เล่นมานี่โคตรน้ำจิ้มพูดเลย นี่แหละสำรวจดาวยาวๆครับ นี่ energy ประมาณนี้ เราจะต้องแบบ เราต้องทำแขนทำ booster ทำเปลี่ยน body เปลี่ยน อ่าอยากเปลี่ยนปืนมากเลย เนี่ยมีแท่งกูเจาะแล้วก็มีปืนใช่ปะ มึงต้องมาดู power แม่มและทำทีใช้อะไร ในทุนอะไรวะใช้อะไรวะ Transit bar ใช่ปะใช่ปะวะอย่างนี้ปะวะไม่รู้ อันนี้ก็เป็นขาเป็นบู basic machine booster ไม่ได้มีอะไรดีเลย อันนี้มันก็เหมือนเดิมอันนี้มันก็เดียวกันไม่ใช่ไหม basic machine booster นะ ก็เดียวกันนี่ฟะ แต่สามารถปิดปิดปืนสองอันได้ไง เออ อันนี้ ready to what the welcome ถ้าอยากทำยานให้มันดีขึ้น น่าจะทำไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปปุ้ย เล่นนอกรอบต่อแล้ว เออทำไมกูไม่โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะไปใครได้ลืมลืมลืม <laughs> ไม่ได้พูดมาแบบสิบกว่าคลิปแล้วทำมายี่สิบกว่าคลิปพูดแม่งคลิปแรกมั้งแล้วก็ไม่ได้พูดเลยหลังจากนั้นเนาะ คลิปกูหยุดยังวะน่าจะยังไม่